ในปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากยุคอนาล็อกเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งเป็นยุคที่ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ หลายๆประเทศได้เข้าสู่ยุค Digital Experience และกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุค เอ ไอ หรือยุคปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง ซึ่งในบริบทในทางกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเป็นกฎหมายหลักที่ให้ความคุ้มครองในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้น หรือการสร้างสรรค์งานของมนุษย์ จะมีผลอย่างไรในแง่ของผลประโยชน์และผลกระทบ ในยุคที่มีการสร้างสรรค์งาน หรือมีการประดิษฐ์คิดค้นผลงานใหม่ๆ จากการพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิทัล เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันครับ
ก่อนอื่นนะครับทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไร ถ้าหากเราดูจากรากศัพท์แล้ว ทรัพย์สินบวกปัญญา ทรัพย์สินคือสิ่งที่มีคุณค่ามูลค่ามาบวกกับปัญญาคือความคิดสิ่งประดิษฐ์การคิดค้น หากพูดง่ายๆคือทรัพย์สินที่มาจากปัญญา เพราะฉะนั้นไม่ว่ามนุษย์คนไหนคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์คิดค้นขึ้นนั่นแหละทรัพย์สินทางปัญญา จึงก่อให้เกิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาขึ้นเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้สร้างสรรค์และผู้คิดค้น และอยู่ที่ว่าเราจะหากรอบกฎเกณฑ์ของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาประเภทไหนมาคุ้มครองและใช้ประโยชน์ครับ ทรัพย์สินทางปัญญานั้นมีหลายประเภท แต่ที่สำคัญและเป็นที่รู้จักมีอยู่สามประเภทด้วยกัน อันที่หนึ่งลิขสิทธิ์มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เพลง คนแต่งเพลง ถือว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ภาพยนตร์ หนังสือ ถือว่าเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ อันที่สอง เครื่องหมายการค้า คือ พวกโลโก้ เครื่องหมายต่างๆ ที่ใช้แยกระหว่างสินค้าหนึ่งกับอีกสินค้าหนึ่งของบุคคลอื่น ยกตัวอย่างเช่น ซี พี กระทิงแดง อันที่สามสิทธิบัตร คือทุกอย่างที่เป็นสิ่งประดิษฐ์แล้ว และเป็นสิ่งที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ที่ไม่เคยมีในโลกนี้ ยกตัวอย่างเช่น รถไฟฟ้า อี วี การคิดค้นเกี่ยวกับยาที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็สามารถนำมาจดสิทธิบัตรได้ ทรัพย์สินทางปัญญาสามประเภทนี้ การที่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมาย จะต้องมีการจดทะเบียน มิเช่นนั้นแล้วจะเป็นการยากที่จะนำไปใช้ หรือแอบอ้างว่าเราเป็นเจ้าของสิทธินั้นๆ ยกเว้นในกรอบของกฎหมายลิขสิทธิ์ ที่จะได้รับความคุ้มครองแบบ Automatic Protection หรือคุ้มครองทันทีที่สร้างสรรค์โดยไม่ต้องจดทะเบียน
ทรัพย์สินทางปัญญาบางประเภทสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลได้ ในขณะเดียวกัน ทรัพย์สินทางปัญญาบางประเภทก็ได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยีดิจิทัลเช่นเดียวกัน ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาท เราสามารถใช้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาได้ทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับ เชิงรุกหมายความว่าเราสามารถหากำไรหาผลประโยชน์เข้ามาได้ ส่วนเชิงรับหมายความว่าเราสามารถใช้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในการป้องกันคุ้มครองสิทธิ์ของเราได้ อย่างปัจจุบันนะครับผมมีการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัลอย่างมากมายนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือ Internet of Things นะครับ เพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ผมจะขอยกตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการใช้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงรุกนะครับผม ตัวอย่างหนึ่งในประเทศไทยนะครับ บริษัทหนึ่งได้มีการผลิตอุปกรณ์ให้อาหารกุ้ง ซึ่งอุปกรณ์นี้มีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจดูว่ากุ้งกินอาหารในบ่อหมดแล้วหรือยัง สามารถลดต้นทุนให้กับเกษตรกรอย่างมหาศาล เห็นได้ชัดว่ามีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่มีอยู่ ทำให้เกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น และสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำไปจดสิทธิบัตรได้ ยิ่งไปกว่านั้นเราสามารถต่อยอดสินค้าของเราไปยังต่างประเทศได้ เมื่อมีการจดสิทธิบัตรไปยังประเทศนั้นๆ ผู้ส่งสิทธิบัตรหรือเจ้าของสิทธิบัตรเองก็สามารถที่จะหากำไรหรือหาผลประโยชน์เข้ามาได้ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถหาผลประโยชน์จากกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาได้ ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทนั่นเองครับ การใช้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงรับนะครับ อย่างที่กล่าวมาก่อนนี้ว่ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาบางประเภท ก็ได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยีดิจิทัลเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายลิขสิทธิ์ การละเมิดลิขสิทธิ์ในอดีตนะครับ เป็นการละเมิดที่สามารถจับต้องหรือสัมผัสได้ ยกตัวอย่างเช่นเทปผีซีดีเถื่อน แต่ปัจจุบันการพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิทัลทำให้เกิดการดัดแปลง การทำซ้ำ และการเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม อัตราการละเมิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในกรอบของกฎหมายลิขสิทธิ์มีมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการละเมิดเนื้อหาในรูปแบบของดิจิทัลคอนเทนต์ ยกตัวอย่างเช่น YouTube นะครับ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ให้เราสามารถอัปโหลดวิดีโอให้ผู้อื่นรับชม และสร้างรายได้ได้ YouTube เองเป็นแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มหนึ่งที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์อยู่มาก โดยการที่คนบางคนเอาคลิปวิดีโอของบุคคลอื่นมาลงในบัญชีหรือในช่องของตัวเอง จึงทำให้ YouTube เองมีระบบตรวจสอบการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เรียกว่า Copyright Strike ระบบ Copyright Strike นะครับ สอดคล้องกับระบบกฎหมายลิขสิทธิ์ไทยที่เพิ่งแก้ไขใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับการนำเนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆ ออกจากระบบ หรือที่เราเรียกว่า Notice and Take Down เป็นการระงับการละเมิดในโลกออนไลน์ โดยการที่เราไม่ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาล
ระบบ Notice and Takedown ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย เนื่องจากผู้ให้บริการหลายรายที่ให้บริการภายใต้กฎหมายสหรัฐอเมริกา เช่น YouTube Google หรือ Facebook ซึ่งล้วนมีระบบ Notice and Takedown อยู่ภายใต้เว็บไซต์ของตนเอง ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายของ ดี เอ็ม ซี เอ ของสหรัฐอเมริกานั่นเอง ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทในการละเมิดลิขสิทธิ์ อาจจะกล่าวได้ว่ามีทั้งปัญหาและอุปสรรค แต่ก็มีโอกาสมากขึ้นเช่นกัน เพราะการละเมิดลิขสิทธิ์มีมากขึ้นและง่ายก็จริง แต่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์เทคโนโลยีดิจิทัลเช่นเดียวกันนี้ในการป้องกันทรัพย์สินทางปัญญาของเรา
โดยสรุปแล้วเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ความท้าทายของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันนี้เองก็มีให้เห็นอยู่บ้างแล้ว ยกตัวอย่างเช่น การสร้างสรรค์งานจาก เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถตัดสินใจและสร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยตนเอง จะได้รับความคุ้มครองในทางกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เอง ระบบกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ถือว่า เอ ไอ เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงาน
และอย่าง Copyright Office ของสหรัฐอเมริกา ก็ปฏิเสธความคุ้มครองลิขสิทธิ์แก่ผลงานที่ถูกสร้างขึ้นโดย เอ ไอ เพราะขาดองค์ประกอบของการที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ เมื่อดูกฎหมายลิขสิทธิ์ของไทยแล้วนั้นผู้สร้างสรรค์ต้องมีสภาพบุคคล แต่ เอ ไอ นั้นเองไม่ได้มีสภาพบุคคลตามกฎหมาย ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความท้าทายของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา
หรือในกรณีของการเปลี่ยนผ่านสู่โลกเมตาเวิร์สที่เราสามารถมีตัวตนหรือซื้อขายกันได้ในโลกเสมือน ในมุมมองของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา บริษัทต่างๆ อาจใช้เครื่องหมายการค้าของตนเองสร้างตลาดในเมตาเวิร์ส น่าจะเป็นความท้าทายของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเหมือนกันว่า Trademark License จะครอบคลุมถึง Virtual Goods หรือ Virtual Product ด้วยหรือไม่ กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาควรปรับให้เข้ากับ Metaverse หรือตัว Metaverse เองควรปรับให้เข้ากับกฎหมาย น่าจะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาไม่น้อย